กรุงเทพ
ฯ อ๋อ หัวเช้ามันพรือหลาวมัน
เหนียวปิ้งกรุงเทพฯ
น้อย เหนียวปิ้งกรุงเทพฯมันพรือ
กินเหนียวปิ้งกรุงเทพฯหลาว
ว้า หัวเช้านะ
ได้จ้ะ
ตุ้ย เหนียวปิ้งกับไรหัวเช้าอะ
กาแฟ กาแฟ กาแฟ
ว้า
กาแฟเว้น ไอ้กูเจ๊ง เออ มาตาเนี่ยเด้
เช้าฉีกตาแกรก เหนียวปิ้งแล้ว
กินกาแฟกันแล้ว
กรุงเทพฯก็อย่างนั้นเหนียวปิ้งนะ ไส้ ยังไส้ไหมเหนียวปิ้งกรุงเทพฯ
ยังไส้
ยังไส้กันแล้ว
ยังไส้ ยังไส้
ว้า ไส้อะไร อะไรดิ หัวบอน ไส้หัวบอน กรุงเทพฯก็เรียกว่าไส้เผือก กรุงเทพฯมัน เออ อันแรกกรุงเทพฯอะ โอ้ จอดดีๆ อันจอดีทิ่มตาอ่อน เออ อ๋อ จอดรอก่อนไหมอะ
เละมากอันนี้ เหนียวปิ้งกรุงเทพฯ
เหนียวปิ้งกรุงเทพฯนะ เดี๋ยวนี้ น่าจะซื้อเหนียวปิ้งกรุงเทพฯ เหนียวปิ้งครับ เหนียวปิ้ง นี่กาแฟ เออ ไหนดิ อ๋อ หรอยนะ สักคำนะ
แล้วขึ้นรถไฟมาจ้า ขึ้นรถไฟมา
ชวนเมียกันแล้วเมียนะ เจ๊เมียเด้อ
กินได้แล้วลูก
งัว ไอ้ ดีว่าอยู่บ้านเด้อ
กินแล้วลาวหัวเช้า
หัวเช้าแล้วลาว
น่าอยู่หลายวันแล้ว
แกนได้แล้ว คนตี บุตรเจอกันบอบ